สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในวินาทีนี้นะคะ ในความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ไพ่ต้องการสื่อสารให้กับทุกคนได้ฟังกับอะไรบางสิ่งในเรื่องราวของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในวินาทีนี้เป็นต้นไป เชื่อว่าหลายๆท่านเลยนะคะกำลังรู้สึกแล้วก็ฝันถึงใครบางคน และก็มีใครบางคนที่รอคอยคุณเขาก็ฝันถึงคุณเช่นกัน มันเป็นพลังงานของการเชื่อมโยงบางสิ่งบางอย่าง energy บางอย่างที่คุณรู้สึกแต่มันยังไม่เกิดขึ้นจริง ทำสมาธิค่ะ สูดลมหายใจลึกๆเข้าออก 2-3 ครั้ง ปล่อยจิตใจให้ว่างๆ สบายๆ นะคะ แล้วก็มาดูกันว่าพลังแห่งรักแท้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องมาเคลียร์พลังงานนะคะ The Universe นะคะ ขอพลังงานของจักรวาลแรงดึงดูดของความรัก ที่ต้องการจะบอกทุกๆคนค่ะ ขอพลังงาน ของทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเรื่องราวของความรัก สวยงามมากๆเลยนะคะ เรื่องราวของความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจงดีไซน์นะ desire นะคะ and trust นะเชื่อแล้วก็โฟกัสถึงความรักที่คุณจะได้เจอเชื่อกับสิ่งที่คุณ เชื่อศรัทธาโฟกัสกับสิ่งที่จะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเติบโตชีวิต ของเราที่เติบโตเดินหน้าไปความรักก็เหมือนกันถ้าเป็นความรักรักแท้จริงๆก็จะต้องเติบโตเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทัศนคติไลฟ์สไตล์เป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปทางเดียวกันและความรักที่ดีต้องเป็นความรักที่ เข้าใจแล้วก็ซึมซับถึงความรู้สึกของกันและกันเขาเรียกว่าใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ความรู้สึกคำพูดแล้วก็ไม่ใช้ความเป็นอีโก้หรือว่าความใจร้อนหรือว่าบางอย่างที่เข้ามากระทบซึ่งกันและกัน มันเป็นความรู้สึกของการเติบโตดีไซน์ค่ะ นึกถึงความรักของคุณที่คุณต้องการว่าคุณอยากเจอความรักยังไง อยากเจอความรักที่แท้ที่เป็นแบบไหน โรแมนติกหวานละมุน หรือว่ามีทะเลาะกันบ้างเบาะแว้งกันบ้าง แต่มันถึงพริกถึงขิงจริงๆ แบบนี้มันเหมือนกับว่ามีเคมีที่เข้ากัน ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่ต่างกันก็ตาม คุณรู้ไหม สิ่งที่คุณกำลังรู้สึก สิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่กับตัวเองในใจ มันกำลังที่จะเปลี่ยน เป็นคำพูดร้อยล้านคำมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรัก คุณกำลังจงเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ เข้าสู่อะไรใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จงรับรู้แล้วก็รู้สึก เพราะว่าคุณกำลังได้เริ่มต้นเปลี่ยนสเต็ปความสัมพันธ์กับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเอง เมื่อคุณเปลี่ยนอะไรใหม่ๆของตัวเอง energy ใหม่ๆของตัวคุณเอง คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้น จงอธิษฐาน จงขอ จงส่งคลื่นพลังงานบางสิ่งบางอย่างออกไป การสั่นสะเทือน แรงดึงดูดของความรักรักแท้ ทั้งหมดที่คุณจะได้รับกับพลังงานดีๆ พลังงานดีๆ สิ่งดีๆค่ะ เมื่อเรามีพลังงานอะไรก็ตามมาเข้ามากระทบหรือว่าลบๆ กับเรื่องราวของความรักแน่นอน นั่นคือเราดึงดูดละนะคะ เราดึงดูดแล้วเราคิดอะไรละ แต่ถ้ารู้สึกว่าเราสลัดทิ้งไปให้ได้ stable อยู่ในพลังงาน positive เราก็จะรู้สึกว่าได้รับคลื่นพลังงานแห่งความสุข รู้สึกมันเบาสบาย กระจ่างนะคะ เป็นตัวของตัวเอง มีความสุข มีพลังงานที่ดีมากๆ นั่นคือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอพลังงานความรักค่ะ ออกมาแล้วนะคะ A message for you ค่ะ นี่คือข้อความรักถึงคุณ I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you นะคะ ว้าว มีคนกำลังคิดถึงคุณณขณะนี้ในเวลานี้ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะ มันเป็นความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่ความรักของคุณ ความพิเศษของคุณ เรื่องราวของ Soul Connection บางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับใครบางคนที่กำลังมาถึง มันเหมือนกับว่าความรักของคุณมันเป็นแสงสว่างส่องสว่าง ให้ชีวิตเขาได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ให้เขารู้สึกอะไรใหม่ๆในชีวิต เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้เติบโตในความรักความสัมพันธ์ เขาเป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นแสงสว่างใหม่ๆ ที่จะเข้ามาให้ชีวิตของคุณเติบโต แล้วก็เปลี่ยนแปลง บางอย่างที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง บางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมันรู้สึกเปลี่ยนแปลง มันจะรู้สึกเกิดขึ้นเมื่อคุณเจอเขา จงดึงดูดค่ะ จงเชื่อมั่น เพราะเขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกคุณเหมือนที่ตอนนี้ที่คุณกำลังรู้สึกว่าคิดถึงใคร รอคอยใครสักคนหนึ่งรอความรัก เมื่อไหร่ความรักจะมา เมื่อไหร่จะเจอสักที ออกไปหาสิ่งใหม่ๆ ค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ออกเดินทาง เปิดทางเปิดใจ โลกเปลี่ยนไป มีโลกออนไลน์เข้ามามากขึ้น ทุกอย่างง่ายขึ้น เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเรื่องราวอะไรต่างๆไปด้วย แต่เราก็ต้องอยู่ที่พื้นฐานของหลักความเป็นจริงเหมือนกัน เล่นออนไลน์เล่นได้ รู้จักคนภายนอก รู้จักได้ แต่ต้องมี ความรู้สึกของการข่มอารมณ์ มองหลักการเหตุและผล แล้วก็ใช้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะเขาคนนั้น รักคุณมาก I love you นะคะ สวยจังเลย ทีนี้มาดูไพ่ทารอตค่ะ ขอพลังงาน ของทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรัก กำลังมีใครเข้ามาเปลี่ยน ชีวิตความรักของคุณคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ King of Cups นะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Knight of Swords ค่ะ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Star ค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สี่ไม้เท้าสวยงามมากๆเลยค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน 5 ไม้เท้า ทำไมต้องเป็น 5 ไม้เท้า ขอขยายความ 5 ไม้เท้าหน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร 5 ไม้เท้าคืออะไร Temperance ค่ะ ขอขยาย Temperance ค่ะ Six of Cups เข้าใจแล้วนะคะ คุณรู้ไหม คุณกำลังได้เจอกับใครที่ เขาเป็นคนโรแมนติก นะคะ เขาเป็นคนที่ดู มี คุณวุฒิวัยวุฒิ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่จิตใจดีอบอุ่นอ่อนโยน มีความรัก มีความผูกพัน เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ หน้าที่การงาน แล้วก็การเงินของตัวเองที่ดี เป็นคนที่มีคือเรื่องของ Sixth Sense บางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขา ตอนนี้เขารู้สึกถึงคุณ แล้วเขาฝันถึงคุณ แล้วเขาคิดถึงคุณด้วย อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่า I'm thinking of you คนที่เขาแบบ เขากำลังรู้สึกกับคุณณตอนนี้ วินาทีนี้ โมเมนต์นี้ และต้องการที่จะเดินทางมาหาคุณด้วย คุณกำลังเจอใครที่เขาเป็นคนที่มีความสง่างาม เขามีความเป็นผู้นำ มีความอบอุ่นจิตใจดี อบอ้อมอารี เข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นคนที่ดูเท่ มีความเท่ มีความลุย ชอบความท้าทาย เชื่อมั่นในตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัว ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง อาจจะเป็นคนดูโผงผาง จริงจัง หนักแน่น เข้มแข็งนะคะ ลุยชัดเจน คือเป็นคนที่อึดแล้วก็อดทนมากๆ แต่ก็เป็นคนมีอารมณ์ความอ่อนไหวในตัวเอง คิดมาก คิดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบน้ำ ชอบทะเล ชอบสัตว์ หรือว่าชอบอยู่กับ สามารถที่อยู่กับตัวเองได้ พึ่งพาดูแลตัวเองได้ คนนี้นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นต่างชาติหนึ่ง 2พ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยแต่งงานนะคะ ก็อาจจะเคยแบบมีแฟนหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน มันเป็นเรื่องราวบางอย่างนะที่กำลังได้พบเจอนั่นก็คือการได้พบเจอกับใครที่เขามีความ เขาเป็นคนที่คุณขอ เขาเป็นคนที่คุณอธิษฐาน เขาเป็นคนที่คุณรู้สึก เหมือนคนนี้คุณเคย ขออธิษฐานจากดวงดาว ขออธิษฐานจากท้องฟ้า เขามีความโดดเด่น เขามีความสง่างาม เขาไม่เหมือนใคร เขามีความต่าง เขามีความที่คุณรู้สึกจำเขาได้ ความรักของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น สี่ไม้เท้า เรื่องของความเกิดเรื่องของความมั่นคงในความสัมพันธ์ เกิดเรื่องของการแต่งงาน เกิดเรื่องของการสร้างครอบครัว เกิดเรื่องของการเพิ่งรู้จักกันได้ปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์กัน เหมือนกับว่าคุณอาจจะเจอเขาแล้วในบางท่านแล้ว กำลังเพิ่งจะคุยเรียนรู้กันในความสัมพันธ์กัน แต่บางท่านมีความขัดแย้งกันก่อนหน้านี้ เป็นพลังงานของ Soulmate Soul Connection ที่รอคอยการกลับมาได้ปรับจูนในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าพบเจอกันแล้ว แต่มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างต้องห่างกันไป ต้องอยู่ไกลกัน อาจจะเป็นความขัดแย้ง อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าเป็นเรื่องของหนทางการเรียนรู้ การตื่นรู้ของกันและกัน หรือการ มองมุมมองอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกัน มันเป็นความรู้สึกของ เขาตอนนี้สื่อสาร ผ่านมาให้คุณได้รับรู้ เมสเสจ ข้อความของความรักว่าเขารักคุณ และเขาต้องการที่จะได้กลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอใคร คุณจะได้เจอเขาบุคคลคนนี้ เขาอาจจะมีความแตกต่างคุณหลายๆด้าน แต่ทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิทางจิตวิญญาณมีความเท่าเทียมกัน แล้วก็ศีลที่เสมอกันไม่ว่าจะเป็นความคิดความอ่านไลฟ์สไตล์เป้าหมายนะคะ และ ถ้าคุณเจอเขาแล้วจงเชื่อมั่น จงอนุญาตให้หัวใจและความรู้สึกของคุณ ศรัทธาในความรักความสัมพันธ์ที่ดี คนที่ใช่ที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆ เขาจะกลับมา เพราะว่าในบางเคสบางกรณีอาจจะห่างกันไปด้วยระยะทาง ห่างกันไปเรื่องงาน ห่างกันไปเรื่องความไม่เข้าใจบางอย่าง ห่างกันไปเพื่อตื่นรู้ สร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าเข้าใจความรักความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่ง ที่เขาจะมา เป็นกระจกที่สะท้อนหรือว่าเป็นเงาสะท้อนบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณและเขานั่นเองค่ะ คุณจะรู้สึกจำเขาได้ คุณจะรู้สึกมีพลังงานพิเศษกับเขาคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าคุ้นเคยมีความอบอุ่นมันได้กลับบ้าน มีความสุข มีความผูกพัน เขากำลังมาหาคุณ บางท่านเจอแล้วรอหน่อยนะคะ ในการปรับจูนเรื่องราวของความสัมพันธ์ในการเรียนรู้กัน แต่ถ้าเจอแล้วรู้สึกลังเลรู้สึกว่ายังไม่ใช่ เดทกับคนอื่น คุยกับคนใหม่ๆนะคะ ถ้าได้ออกเดทกับใครแล้ว บางสิ่งบางอย่างมันจะทำให้คุณได้ เข้าใจว่าเขาคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่กันแน่นะคะ กับคนที่แบบรู้สึกว่าเหมือนเจอแล้วเหมือนยังไม่เจอแล้วก็มีความห่างกันออกไปอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันนานเกินไป ที่จะสานความสัมพันธ์ ก็ต้องให้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จริงๆ ว้าว Trickster ค่ะ ความรักของคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ส่งผลทรงพลังอิทธิพลในเรื่องราวของจิตวิญญาณโดยตรง เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขามีเรื่องของ Soul Connection ความผูกพัน และความผูกพันที่ไม่สามารถที่จะตัดกันขาด เจอกันเรียนรู้กันเข้าใจความสัมพันธ์ มีการแยกกันออกไป มีความขัดแย้งกันออกไป แล้วก็จะได้กลับมาพบเจอกันในช่วงจังหวะเวลาที่ใช่ที่เหมาะสม Wedding ค่ะ Children ค่ะ ความรักของคุณจะเริ่มต้นเหมือนกับเด็กน้อยนะคะ วัยใสๆน่ารัก ก็คือการได้เจอการ flirt การจีบกันนั่นแหละ การจีบกันครั้งแรกแล้วมันดูกระนุ่งกระนิ่งเป็นเด็ก แล้วมันก็ไต่ระดับไป จากเด็กก็มาเป็นวัยรุ่น จากวัยรุ่นก็เป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ Wedding ยินดีด้วย บางท่านกำลังที่จะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ บางท่านกำลังที่จะได้มั่นหมายหรือว่าได้ ครองรักนะคะ กับคนที่คุยมา นานแล้วถึงเวลาแล้ว บางท่านกำลังได้มีงานแต่งงานหรือว่ากำลังได้ออกเดทอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ากำลังที่จะได้พบเจอกับคนคนนั้นจริงๆ flirt การจีบกัน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกกับทุกๆคนว่านี่คือ message ของความรัก ฉันรักเธอ I love you ส่งมาให้กับคุณนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เพราะว่า อาจจะเกิดเรื่องราวกะทันหันเกิดขึ้นกับใครบางคน อาจจะเข้ามาอย่างกะทันหันนะคะ อาจไม่ทันได้ตั้งตัว เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น อยู่ๆก็เข้ามาในช่วงจังหวะเวลาที่มันไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็น soul connection ที่มีความต่าง Twin Flame ที่มีความต่างจากคุณมากๆ Twin Flame ในบางเคสอาจจะมีชื่อเสียงในวงสังคม มีหน้ามีตา ในด้านนั้นๆของเขาด้วยเช่นกัน และ Twin Flame บางเคสนะคะ บางคู่มีเรื่องของภารกิจ นะคะ เพราะว่าขึ้น The Star หมายเลข 17 นะคะ ในการเรียนรู้ การเข้าใจเรื่องของจักรวาล การเข้าใจเรื่องของโลก การพัฒนายกระดับของโลกของการใช้ชีวิตของเราให้มันดีขึ้น ดีขึ้นมากกว่านี้ คือการพัฒนาระดับจิตวิญญาณ พัฒนาความคิด พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง เข้าไปสู่ในเรื่องของการตื่นรู้ หรือว่าการ Full Awakening อีกขั้นตอนหนึ่งนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีพลังงานในสิ่งที่ดี ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งท่านใดที่เจอแล้ว ถ้าเจอแล้วรู้สึกเจอแล้วลังเล แล้วมันยังไม่ใช่ มันยังไม่ไปไหนเลยค่ะ แม่หมอคะ ออกเดทคุยกับคนใหม่ๆนะคะ การออกเดท การได้ใช้ความสัมพันธ์แล้วให้เป็นวันเวลาเดินไป มันจะทำให้คุณได้ตัดสินใจได้เองค่ะว่า คนไหนใช่ คนไหนไม่ใช่กันแน่ หัวใจคุณ คุณเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจเรื่องราวของความรักค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ